นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
แกกำลังจะโดนปลดจากตำแหน่งประธานบริษัท
แต่แกมันโง่ บริหารแย่จนบริษัทขาดทุน ในบอร์ดบริหารเขาเซ็นให้แกออกกันหมดแล้วจ้ะก็คนท้องมาบริหารงานมันไร้ประสิทธิภาพไง รีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปสิ
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะเพื่อนบ๊ายบาย
CVM Film
นี่แกเตรียมเอกสารเสนอขายหุ้นมาครบใช่ไหม
ครบสิ เรื่องเอกสารฉันไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
ดีเพราะว่าวันนี้เราต้องขายให้ได้เท่านั้นจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เออฉันรู้แล้วนะแกบอกตัวเองเถอะ
ไอ้ หยก
อ้าวเยวาไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าจะมาเจอแกที่นี่
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นยังไงบ้างจ๊ะสบายดีไหม
ฉันสบายดี แล้วพวกแกล่ะ
ก็ดี ดีกว่าตอนที่แกอยู่กับฉันเยอะเลย
พอไม่มีแกบริษัทของพวกฉันก็สูงขึ้นมาก
แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ พวกแกยังจะอะไรกับฉันอีก นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
จะอะไรล่ะพวกฉันก็จะเอาของเก่าๆพวกนี้ไปทิ้งนะสิ
แต่ว่านี่มันของฉันนะ จะเอาไปทิ้งได้ยังไง
ทำไมจะทิ้งไม่ได้ก็ในเมื่อเจ้าของมันจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
พวกเธอหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าแกกำลังจะโดนปลดจากตำแหน่งประธานบริษัท
ฉันจะโดนปลดได้ยังไง ในเมื่อฉันถือหุ้นเยอะที่สุด
แกถือหุ้นเยอะที่สุดก็จริงแต่แกมันโง่บริหารแย่จนบริษัทขาดทุนในบอร์ดบริหารเขาเซ็นให้แกออกกันหมดแล้วจ้า
แถมแกยังทำตัวไม่เหมาะสมจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ยังไง ไม่ต้องงงหรอกฉันรู้นะว่าแก ท้อง
ฉันท้อง แล้วมันไม่เหมาะสมยังไง
ก็คนท้องมาบริหารงานมันไร้ประสิทธิภาพไงทำงานก็ทำได้ไม่เท่าพวกฉันบริหารกำไรบริษัทก็น้อยลงน้อยลง สมควรแล้วแหละที่บอร์ดบริหารเขาตัดสินใจกันแบบนั้นอ๋อแต่แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าบอร์ดเขาได้เสนอชื่อยายหยกขึ้นมาเป็นผู้บริหารแล้ว
แกไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการต่อเอง
เอายืนมืออยู่ทำไมรีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปสิ
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะเพื่อนบ๊ายบาย
ยินดีด้วยนะจ๊ะ ผู้บริหารคนใหม่
ขอบใจนะแก
แล้วนี่แกมาทำอะไรล่ะเยวา มาสมัครเป็นแม่บ้านเหรอ แต่ว่าที่นี่เขาบริษัทใหญ่โตนะ ท้องป่องขนาดนี้แกล้างห้องน้ำไม่ไหวหรอก เขาน่าจะไม่รับ
ก็อย่างที่พวกฉันบอกแหละ ว่าคนท้องอย่างแกมันไร้ประสิทธิภาพ ฉันว่าแกกลับไปเถอะ อย่าเสียเวลาเลย
ฉันยังกลับไม่ได้หรอก ฉันมีธุระต้องทำ
อุ๊ยธุระอะไร มาขอเรียรายเงินสมทบทุนค่าคลอดบุตรหรือไงจ๊ะ
ว้า
อ้าวคุณ
ยังไม่ขึ้นไปอีกเหรอ
ยังค่ะ ฉันยืนคุยกับเพื่อนอยู่น่ะ
เป็นไงบ้างตัวเล็ก วันนี้ดื้อกับแม่ไหม
อืมอะไรนะไม่ดื้อเหรอเออเก่งจังเลย
โอ๊ย ที่แท้ตัวพ่อก็อยู่นี่นี่เอง <laughs> ถึงว่าล่ะ ไม่เคยแนะนำไม่เคยเปิดตัวเลย
ทั้งท้องก่อนแต่งทั้งไม่จัดงานแต่งก็เพราะว่าเป็นคนส่งอาหารนี่เอง
เป็นคนส่งอาหารแล้วมาทำไมล่ะครับ
มันไม่ทำไมหรอก มันก็แค่ กระจอกไง น่าอนาจใจเนาะ คนหนึ่งก็มาสมัครงาน อีกคนหนึ่งก็มาส่งของ ชีวิตแกมันจะตกต่ำไปถึงไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรของลูกแกเนาะที่ต้องเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้พร้อมแบบนี้ พ่อเป็นคนส่งอาหารส่วนแม่ก็เป็นแรงงานหลักร้อยโถโถโถจะต้องเกิดมาอดอยากปากแห้งกินกล้วยแทนนมเหรอเนี่ย
น่าสงสารเด็กเนาะ
พวกคุณ
พวกฉันขอตัวไปคุยงานก่อนนะ พอดีว่าเปอร์เซ็นต์หุ้นที่ฉันจะขายมันมีมูลค่ามหาศาล รายได้ของพวกแกสองคนรวมกันยังเทียบไม่ได้กับเศษเล็บฉันเลย ยังไงพวกแกก็ขยันขยันทำงานนะ เผื่อจะมีวันโผล่พ้นน้ำอย่างพวกฉันบ้าง ไปกันเถอะไอ ไปรับเงินก้อนโตของพวกเราดีกว่าแป๊ะ
อืม โอ้ยโยกโยกโยกเดินไม่ไหวเลยอะช่วยหน่อยสิโอ้
เดี๋ยวฉันช่วยนะไอ
โอ้ ท้องโตจังเลยอะ แกอย่าลืมซื้อนมให้ลูกฉันด้วยนะลูกฉันไม่กินกล้วย
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวคุณโยกกับคุณไอซ์นั่งรอท่านประธานสักครู่นะครับ พอดีท่านประธานออกไปข้างนอก เดี๋ยวอีกสักพักจะเข้ามาครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
พวกเราซะอีกครับที่ต้องขอโทษฝั่งคุณนุกที่นัดกระทันหัน
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ไหนแกเอาเอกสารมาให้ฉันเช็คอีกทีสิ
อ่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เคยพลาดเรื่องการตกแต่งบัญชี ขนาดรอบเยวา ฉันยังทำเสนียนกริบเลย ไม่เคยเห็นมีใครสงสัยสักคน
ถ้าอย่างนั้นก็เหลือแค่โน้มน้าวให้ได้ พวกเราจะได้ไม่ต้องถูกฟ้องล้มละลายเพราะไอ้บริษัทบ้านี่
ก็จริง ฉันจะได้เลิกปวดหัวสักที
เชิญครับบอส
นี่มันแฟนยีวานี่
เออคุณนุกครับ คุณนุกพาไอ้เด็กส่งอาหารนี่เข้ามาทำไมครับ
เอ่อ คุณปีเตอร์เขาไม่ใช่คนส่งอาหารนะครับ แต่เขาเป็นคนที่นัดคุยเรื่องหุ้นกับพวกคุณต่างหาก
นัดคุยเรื่องหุ้น
แล้วแล้วทำไมถึงมาใส่ชุดนี้ล่ะคะ
ทำไมผมถึงจะใส่ไม่ได้ล่ะครับ ในเมื่อบริษัทของผมทำเกี่ยวกับ Delivery ผมก็แค่ลงไปช่วยลูกน้อง ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลยนะครับ
แหมคุณปีเตอร์นี่ขยันจังเลยนะครับ
นั่นสิคะ เป็นถึงผู้บริหารแท้ๆ แต่ยังลงไปทำงานเองอยู่เลย น่าเอาเป็นแบบอย่างนะไอ
เออใช่ใช่ใช่งั้นวันนี้เรามาคุยรายละเอียดกันเลยดีไหมครับ
เรื่องนี้ผมไม่ใช่คนตัดสินใจหรอก
อ้าว แล้วถ้าคุณปีเตอร์ไม่ได้ตัดสินใจ แล้วใครเป็นคนตัดสินใจล่ะคะ
ฉันเอง
เยวา นี่แกเป็น
ใช่ ฉันเป็นคนตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นของพวกแกเอง
เออ คือ คือ เอาไงดีไอ้โยก
พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะเยวา ที่พวกเราปลดแกไปตอนนั้น ก็เพื่อความอยู่รอดของบริษัท
เห็นไหมล่ะ ถ้าพวกฉันสองคนไม่ปลดแก แกก็ไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตจนถึงทุกวันนี้ เอาเป็นว่าเรื่องที่ผ่านๆมาก็ให้มันเจ้าๆกันไปนะวา
ไม่ พวกแกสองคนหักหลังฉัน แถมยังดูถูกฉัน กับครอบครัวฉันสารพัด ที่ผ่านมาพวกแกไม่เคยคิดจะช่วยอะไรฉันเลย ผลาญงบบริษัท รอแต่เงินปันผล แถมยังปลดฉันออก ด้วยเหตุผลที่ว่าฉันท้อง ฉันให้อภัยพวกแกไม่ได้จริงๆ
เออถึงอย่างนั้นเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหมวะ
ใช่ใช่เกดจะไม่ให้อภัยพวกฉันจริงๆหรอ ตอนนี้ชีวิตพวกฉันน่าสงสารมากเลยนะ
ผมจะบอกเลยให้นะครับ เพื่อนที่ดีต้องคอยช่วยเหลือกัน ทั้งในยามทุกข์และยามสุข แต่เพื่อนที่ดีแต่เอาเปรียบ จ้องจะหาผลประโยชน์ใส่ตัว แล้วโยนความผิดให้คนอื่น แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเพื่อนหรอกครับ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฉันท้องเราก็ไม่ได้จัดงานแต่ง มันก็เป็นความต้องการของฉันกับปีเตอร์ แล้วฉันก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ใช่อย่างที่พวกเธอบอกด้วย
พวกฉันขอโทษพวกฉันเข้าใจแล้ว
แกให้โอกาสพวกฉันเถอะ
เชิญพวกคุณสองคนกลับไปเถอะครับ ก่อนที่ภรรยาผมจะเปลี่ยนใจ เรียกตำรวจมาลากคอพวกคุณ
ตำรวจ ไม่เอาไม่เอาพวกฉันกลับก็ได้
ยายไอ้ถ้าพวกเรากลับจะทำยังไงต่อล่ะ พวกเราจ่อโดนฟ้องอยู่นะ
โดนฟ้องกับโดนตำรวจจับแกจะเอาอะไร
โอ้ยเป็นเพราะแกคนเดียวเลยที่ผ่านเงินบริษัทจนทำให้เราต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
แกอย่ามาโทษฉันคนเดียวนะแกเองก็ใช้เงินไม่คิดเป็นไงล่ะเจ๊งพุ่งเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ